สวัสดีครับ เราจะมารีวิว เปิดกล่องนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ มันจะเป็นเครื่องบดราคาถูก ราคาถูกมาก เดี๋ยวหาภาพก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นกาแฟ เป็นเครื่องกาแฟ ในราคาถูกนะครับ นี่ฮะ ปังเราได้ของมาแล้ว เราจะมา unbox กันจะเปิดกล่องกันว่า ข้างในจะเป็นยังไงบ้าง นะครับเปิดกล่องกัน เปิดกล่อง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  นี่เลยข้างในเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาต คือ มีอะไรจะบอก นะครับ ว่า พันมาเยอะมากครับ พันมาเยอะมากเยอะมากเยอะมาก นี่ดูดิครับ กว่าจะเข้าถึงกล่องนี่กี่ชั้นแล้วเนี่ย นี่นะครับ พันมาเยอะมาก แล้วแกะแบบชุยๆเลยกันขออนุญาตแกะแบบชุยๆนะครับ คือนี่คือการแกะเยอะมากนี่โอเค โอเคครับ เราถึงไส้ในละ นะครับเนี่ยคือพันเยอะมาก โอเคอันนี้ก็ของเพิ่งถึงวันนี้เหมือนกันนะครับเราก็เลยทำการ unbox เจ้าตัวเครื่องนี้นะครับว่า จะเป็นยังไงครับเรามาเปิดกล่องกัน โอ้ยไม่ถนัด นี่ครับ ทุกคน เห็นไหมฮะ ได้แล้วครับ ที่มันแคบ โอเค นี่นะครับ จะเป็นเจ้าตัว ที่ว่านะครับ เป็น N Red Black เป็น Black ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะครับ นี่จะเป็นตัวสีดำ เราแกะดูกันข้างในกันนะครับ ดูกล่องภายนอกก่อนนะครับ หมุนโชว์หน่อย โอ้ยกล่องเอียง นี่ครับ ที่มันแคบไปนิดนึงก็เลย นี่ครับ เป็นแบบนี้ นะฮะก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือ เครื่องไม้ อันนี้น่าจะเป็นโอเค งั้นเดี๋ยวเราออกมาดูกันดีกว่า ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เพราะที่ตรงนั้นมันแคบมาก เราได้แล้ว นะครับ เราได้แล้วนะครับ จะแกะกระดาษ แกะ ซองแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตานี้ ทัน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 นะครับ โอ้ ทำไงให้มันดู ดี อึ๊บ แตก ไม่น่าเป็นไรมั้ง นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวเจ้าเครื่อง N600 ครับ แกะกล่องเลยนะครับ แกะดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นโถ ที่ใส่กาแฟด้านบนนะครับ มีอะไรเสียหาย ฝากไว้ก่อนครับ เราไปดูตัวเครื่องกัน ลักษณะภายนอก ใช้ปลั๊ก ไม่มีปลั๊กจริงนะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าตัวเครื่องนะครับ รีวิวกันแบบนี้เลย นะฮะ ก็จะมีเป็นตัวเครื่องนะครับ โอเคลอง test นะครับ test หมุนดูนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ไม่เห็น เดี๋ยวเราขยายดู ครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล่องที่กาแฟจากข้างบนนี้ใส่แล้วก็ปั่น แล้วก็บดลงมานะครับ ก็จะได้ใส่ในกล่องนี้แทนนะครับเดี๋ยวเราลองแกะดู เป็นตัวที่ร้านกาแฟหลายๆร้านนะครับ ที่เปิดร้านเป็นร้านเล็กๆก็ใช้กันนะครับ ก็ข้างในก็จะเป็นกล่อง จะไปดูครับ เปิดมันรอบมาดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ฮะอันนี้คือเจ้าหน้าตาตัวนี้ นะครับ N800 นะครับ ก็จะใส่นี่ปึ๊บไปนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าหนักมอเตอร์หรือว่าหนักตัวอะไรนะครับ ตรงไหนยังไงนะครับนี่ครับ นะครับ นี่คือเจ้าตัวนี้นะครับ N800 เดี๋ยวเราลองวันเดี๋ยว เราเปิดไปแล้ว เดี๋ยวเราลอง ค่อยมาเปิด ทดลองรีวิวใช้มันกันนะครับว่า มันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะอันนี้เป็นสวิตช์ อยู่ด้านหลังนะครับ ปิดเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับ น่าจะเป็นเหมือน ปรับอะไรสักอย่างปะปรับไฟอะไรสักอย่างนะตรงนี้ นะครับ ก็สภาพโดยรวมจากการขนส่งมาก็ โอเคอยู่ครับ ไม่มีการแตกหักใดๆ นะครับ โอเคไงก็จบคลิปเปิดกล่องเจ้าตัว N600 ตัวนี้ไปนะครับ ก็ในราคาที่ไม่ถึงพันเป็นเครื่องบด ที่ไม่ถึงพันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เธอมีประโยชน์กับท่านก็ฝากดูด้วยนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย